100 ปี ที่ข้าได้หลับไหล ความทรงจำ ที่ข้าได้ขาดหายไป ความทรงจำอันเลือนลาง ที่ข้าคิดยังไงก็ไม่ออก ตำนานเล่าขานของเซลดา ลมหายใจแห่งพงไพร
Open your eyes.
สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LeeonGame ครับ แม่หลังจากดอง part 2ไว้นานนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันต่อนะครับ เฮ้ นายกำลังทำอะไรตรงนั้นน่ะ ที่นี่มันคือที่ซ่อนของพวกเยก้านะ ที่มันขโมยมงกุฎไปอ่ะ ถ้านายส่งเสียงนะ พวกมันจะเรียกเพื่อนมา แน่นอนว่าพวกนายไม่สามารถจะ ฆ่ามันได้หมดอะนะ นี่ก็มีทางเดียวนะที่จะทำให้พวกมันเสียสมาธิได้อะนะ แต่ว่าฉันไม่รู้จะทำอย่างไรนะ เพราะว่า ฉันเห็นว่าพวกมันแค่ทำการลาดตระเวนแล้วก็กินกล้วย ฉันไม่เห็นว่าจุดอื่นจุดใดที่มันจะสามารถเป็นจุดอ่อนได้เลย แล้วก็ ผู้หญิงคนนี้ก็บอกอีกนะครับว่าฟังนะสถานที่นี้เป็นที่อันตราย คุณควรออกไปซะในขณะที่ ยัง ประมาณว่ายังปลอดภัยอยู่นะครับ แล้วเธอก็บอกว่า ฉันยังดูแลตัวเองได้อยู่ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นนะครับ เราก็ได้ข้อมูลมาแล้วนะครับว่า เจ้าพวกเยก้านะครับ หรือยีก้านะครับ มันชอบกินกล้วยนะครับ ก็เราก็เอากล้วยวางไว้ เอาละครับ มันเริ่มไปแล้วครับ เริ่มหลงก้นเราแล้วครับ ตอนนี้พวกมันเห็นกล้วยครับทำท่าดีใจกันใหญ่เราก็ทุบเขาให้ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ แล้วเราก็เก็บกล้วยคืนครับ <laughs> เอาละครับ มีเจ้าตัวเยก้าอีกหนึ่งตัวนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ เอาละ เดี๋ยวค่อยๆย่องไป มันจะรู้ตัวไหมเนี่ย ถือกล้วยก่อน เอาแหละ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เฮ้ยมันโอ้โหจนได้ เอาละงานงอก โอ้โหพาพักพวกมาอีก มา มาแล้วอุ้ยโดนสะกิดหลัง นี่แน่นี่แน่นี่แน่ พวกเยก้าเหรอขโมย Thunder Helm เหรอ อย่างเงี้ยต้องฟาดฟาด อุ้ยไม่โอ้ยมีวิชานินจาหายตัวได้หายตัวได้อุ้ยนี่ไง เมื่อกี้แค่หมุนหลอกเฉยๆโอ้โห ดาบซามูไรเฮ้ยโอ้โห ถ้าโดนนี่ถึงกับตายเลยเนี่ย มา ชอบขโมย Thunder Helm ใช่ไหม เอาไฟฟ้าช็อตซะ นี่นะอุ้ยไม่โดนนี่ไงช็อตไฟฟ้าตายแล้วหนึ่ง โอ้ยวิชานินจาวิชานินจา วิชานินจานี่นะ ช็อตจากนั้นก็ตีธรรมดา ไงขโมย Thunder Helm ที่ช็อตเอ้ยป้องกันสายฟ้าใช่ไหมนี่ช็อตไปช็อตเข้าไป แข็งนะเหรอแข็งแข็งแข็งตีตี ตีโอ้ยโอ้ยวิจำสิครับ อย่าไปยืนตรงหน้ามันนะครับทุกคนถ้าใครเล่นมาถึงตรงนี้ได้นะครับหรือว่าเพิ่งเล่นใหม่นะครับ ไม่งั้นจะเจอดาบซามูไรมันฟันเข้าให้นะครับถึงกลับไปเกิดใหม่กันเลยทีเดียว อุ้ยแหมดีหลบได้ เฉียดไปนิดเดียว เอาละมา มา จะตัวใหญ่นี่ค่อนข้างจะฆ่ายากอยู่นะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนิดนึงโอ้ยถึกจัง อัพวิทมาเยอะใช่ไหมได้ มาเข้ามา มาหายตัวมา เอาละมาถึงแล้วก็ช็อตไฟฟ้าซะเป็นยังไงล่ะ ได้บานาน่ามา2นะครับ เอาละธนูนี่เราไม่สามารถจะเก็บได้เพิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าต้องทิ้งอะไรไปบ้าง เพราะว่าธนูถึงแม้มันจะเบานะครับแต่ว่าธนูนี่ มันสามารถยิง double ได้นะครับ ก็ใช้ลูกธนูเดียวแต่ว่ายิงไป2ดอกเลยนะครับโอ้ย เอาละจะทิ้งอันไหนดี เก็บอันนี้แหละ ธนูนี่บวกกับลูกธนูระเบิดนะครับ เราก็สามารถล้มพวก ดีไวบีดได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องเดินมุ่งหน้าเข้าไปสู่สถานที่ต่อไปนะครับ ก็เป็นสถานที่ค่อนข้างจะลึกลับกันเลยทีเดียวนะครับ ดูซิว่ามีใครอีกอยู่แถวนี้ กี่ตัวเนี่ย เอ้ยกี่คนเนี่ย โอ้โหซุกกล้วยไปด้วย เก็บให้หมดเก็บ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  เอาละตรงนี้มีอะไร ได้แร่มาอีก มา ดูสิจะล่อมันได้ไหมเนี่ย 4 คน ทำยังไงเนี่ย เอายังไงดี โดดได้ไหม ตรงนี้ต้องหาจังหวะนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะรู้ตัวหรือเปล่านะครับ เอาละเดี๋ยวถือกล้วยก่อน กล้วยกล้วยโอเค เอาละแล้วเราก็หย่อนไปนะครับ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า เอาละมันเจอกล้วยแล้วมันเจอกล้วยแล้ว ค่อยๆค่อยๆลง เอาละ มาสิจะได้ผลไหม โอ้โหพลาด นิดเดียว นี่เสร็จ ตอนนี้ก็เก็บกล้วยเก็บแร่นะครับ เดี๋ยวดูแถวนี้ว่าจะมีเฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้ยกแม่ปุ่มนี่ ที่เหลือก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นแล้วนะครับตอนนี้ อาจจะมีเสียงรถหรือว่าเสียงพลุหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับเพราะผมต้องรีบ อัดคลิปนะครับ เพราะว่ายังมีอีกหลายคลิปเลยนะครับที่ยังไม่ได้ลงนะครับ ก็กะว่าจะลงตอนนี้เลยนะครับเพราะว่า พรุ่งนี้ก็พอมีเวลาว่างอยู่ครับแต่ว่าต้องรีบอัดเสียงไว้ก่อน ก็ยังมีเกม Resident Evil แล้วก็เกม Dino Crisis นะครับที่ผมติดไว้นะครับ แหมยังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวต้องรีบเดี๋ยวต้องรีบ เฮ้ยมันเจอกล้วยมันเจอกล้วย มันเห็นเราไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค่อยๆย่อง เอาอย่ามัวแต่คิดเรื่องงานสิมันมาแล้วเร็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 ว เร็ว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  เฮ้ยไม่ใช่ปีนปุ่มนี่ เก็บเก็บไปเก็บไป เก็บไป ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆค่อยๆพัวชัวเรียบร้อยครับ <laughs> ฝีมือล้วนๆเอาละ เดี๋ยวมีทางไหนอีกเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เหลือกี่คนเนี่ยโอ้โห2คน ทำไงดีเนี่ย เดี๋ยวต้องหาทางก่อน รอจังหวะรอจังหวะ จะเห็นไหมเนาะจะเห็นไหมเนาะ เหลืออีก2คนเอง ถ้าผ่าน2คนนี่ไปได้เราก็จะสามารถไปเอาอุ้ยโอ้โห มันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เสร็จแล้วไม่ใช่2คนแล้วมัน3นี่ โอ้โหเวรแรงงานงอก ทำยังไงเนี่ยโอ้ยมีพวกสมุนมาด้วย วุ่นวายว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนี่เนี่ยนี่ตายไปซะ โอ้ยโอ้ยอุ้ยนี่แน่ โดนช็อตไป1ลาย ตอนนี้ว้าวุ่นกันแล้วโอ้โหวุ่นวายกันเลยทีเดียวตอนนี้ มา เอาลูกระเบิดไปกินก่อนแล้วกันเอา ตุ้ม เดี๋ยวค่อยๆหย่อนไปนะเพราะว่าจำนวนมันเยอะนะครับถ้าเราไปยืนอยู่กับที่นะครับแน่นอนว่าเราต้องโดนมันตะลุมบอลแน่นอนครับ ก็ค่อยๆซัดระเบิดไปเนาะ เอาละให้มันตายไป นี่แน่เยอะพวกเยอะใช่ไหม อยากจะทำให้ลูกระเบิดมันแรงกว่านี้นะครับแต่ว่าในเกมเซลดาลูกระเบิดมันแรงได้แค่นี้เลยนะครับ ก็ไม่รู้ทำไงเนาะ เจ้าพวกนี้ก็ค่อนข้างจะถึกอยู่นะครับกว่าจะฆ่าได้ก็คงต้องใช้เวลาอยู่นะครับ เอาละ บุ้ม มาตรงนี้อีกยัง เอาละครับ เดี๋ยวดูท่ามันจะนานไปนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะตัดออกซะหน่อยนะครับทุกคน เดี๋ยวขอตัดตอนที่มันเหลือน้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เจ้าพวกยีก้าก็เหลือน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบึ้มมันอีกนะครับ ก็คิดว่าใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเอาละนี่ เป็นไง มีตัวนึงมีอีกตัวนึง ตัวสุดท้ายแล้ว หลังจากใช้เวลาคาร์บอมไป นี่แหละฟาดอีกทีนี่แน่เฮ้ยดาบ โอเคเอ้าโถ่เอ้ยดาบเก็บไม่ได้ ทิ้งกระบองทิ้งกระบอง เอา โถ ฉากมาพอดีครับทุกคน ดาบหายเลย โอ้เซ็งเลย เจ้าดาบนี่นะครับ ถ้าเราเก็บมาได้นะครับ มันก็สามารถปล่อยพลังลมปราณได้แบบที่เจ้าพวกเยก้าใช้นะครับ แม่เสียดายอ่ะ เสียงพลุ เอาละ ตอนนี้เสียงพลุก็มา เจ้าไทเกอร์ก็มาแล้วครับ พร้อมจะก่อกวนในการพากย์เสียงแล้วครับทุกคน อยู่นิ่งนะลูกนะ ไม่เอานะ เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้บานาน่ามาหนึ่งครับ และที่เหลือมีอะไรให้เราเก็บไหม มีแต่ธนู จะทิ้งธนูไหนดีเนี่ย เอาละเก็บธนูได้แล้ว เอ แล้วทางออก ทางออกมันอยู่ตรงไหนวะ ทางออก เอ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวผมขออนุญาตวนหาสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าลืม <laughs> ทางออกมันอยู่ตรงไหนเนี่ย แม่ เอ๊ะมันต้องใช้อะไรหา ลืม ทางออกตรงโน้นมีไหมเนี่ย ไม่ใช่นะ เรา ตรงนี้ก็ไม่มี แล้วไปตรงไหนต่อเนี่ย ไหนขึ้นไปดูด้านบนสิ ไม่มีแฮะ ทางออกมัน เอ๊ะ เดี๋ยวลองวนกลับไปที่เก่าดูก่อนสิ อ่ะ ทุบไอ้นี่เล่น เฮ้ย อ๋อ กล่องสมบัติ เอาละ หาทางออกไม่เจอก็ใช้นี่แหละ ยัง ดึงขึ้นมา หากล่องสมบัติก่อน เผื่อมีอะไรซ่อนอยู่ ได้อะไรเนี่ย ได้แร่ ทีนี้แร่เยอะจัง เอ้า โอ้ อะไรไปแป๊บ อ๋อ ทางออกอยู่ตรงนั้น โธ่ แม่ โอ้ กล่องสมบัติช่วยชีวิต โอเค ได้ธนูมา5ดอก เอาละ เดี๋ยวดึงกล่องสุดท้ายก่อน สมบัติมีเยอะมาก เอาละเก็บธนูอีก5ดอก พร้อมที่จะเปิดประตูแล้ว นั่นแหละ เจอหรือยังเนี่ย Thunder Helm เนี่ย รู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆแถวนี้มีกับดักใช่ไหมเนี่ย หลุมไว้ทำอะไรเนี่ย ช่องยิงนิวเคลียร์ไหมเนี่ย เฮ้เฮ้ยใครเฮ้ใส่เรา ใครเฮ้ เราต้องยังไงเนี่ยเอ้าเฮ้ย มาได้ไงเนี่ย เสียงกระดูกลั่นเชียว เฮ้ยแกเป็นใครเนี่ยฮะแล้วมาทำอะไรในจุดที่ฉันกำลังงีบหลับเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะ อ๋อสิ่งที่อยู่บนสะโพกของแกนั่นคือเชคานสเลดหรือเปล่า มันคือเชคานสเลดงั้นหมายความว่า ไอ้ ไทเกอร์มันต้องตอบลูกกำลังแปลอยู่ใช่แล้วนายคือลิง ฉันอุตส่าห์หาแกมานาน ช่างเป็นความโชคดีของฉันที่ฉันส่งหน่วยสอดแนบออกไปหาทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างแต่แกดันเดินเข้ามาเข้าในที่ซ่อนของฉัน อ๋อ โอ้โทษทีฉันลืมแนะนำตัวนะ ขอเก๊กหลอน ฉันคือผู้นำตระกูลเยกา ทั้งแข็งแกร่งฉลาดล้ำลึกและเป็นผู้เดียวเท่านั้น <laughs> มาสเตอร์โคกา นาวตอนนี้แกเตรียมตัวซะ เจ้าไทเกอร์เดินหนีและทำเสียงแปลกๆเอาละมา ใจข้าเตรียมตัวใช่ไหมเจ้านั่นแหละต้องเตรียมตัว โยนอะไรไม่ได้อุ้ย มาจะหนีทำไมเนี่ย ลูกหนูหน่อย เอา ยิงพลาดซะงั้น อะไรเดี๋ยวใส่ธนู double กัน เอาละมา เอาสิไล่เวทสิไล่ เอาหนีอีก มัน ง้างรอมันเมื่อยไอ้เนี่ยนี่แน่เป็นไง เอาละนี่ ทิมตูดไปอีกทีทิมอีก2ทีเป็นไงโอ้โหถึกอยู่เหมือนกันนะเนี่ยสตองก็สตองจริง เอาละนี่แน่ยิงพุงยิงพุงโอ้โหโดนหนักอยู่ แข็งแกร่งใช่ไหมแข็งแกร่งใช่ไหมเอ้าดาบหักเลย เหลืออะไรบ้างเนี่ย เอาละใช้กระบองก็ แหมกระบองนิดเดียวมันก็หลบได้ นี่เป็นไงโอ้โหโดนไปอีกหนึ่งพัว อะไรคราวนี้โดนแน่ นี่ อะอะไรอีกอะ เฮ้ยเหาะได้ด้วยโอ้โห ไปเดินวิชาเหาะเหินเดินอากาศมาจากไหนเนี่ย เรียนรู้มาจาก CP9 ในวันพีซหรือเปล่า คราวนี้อะไรเนี่ย โอ้โหเคลื่อนที่โอ้ยวิชาเคลื่อนที่เหรอนี่แน่ อะไรรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวต้องจัดการมันยังไง ธนูเหลือ4ดอก เดี๋ยวรอแป๊บ เอ้า ไม่น่ายิงก่อนเลย เดี๋ยวต้องให้ไอ้ลูก2ลูกมัน ตรงเป็นแนวตรงนะครับเพื่อให้ร่วงใส่หัวมันครับ นี่แน่ หัวหน้า Yiga เหรอผู้นำ Yiga เหรอ เอาละกันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เหลือ2ดอกอ่ะถอดโอ้ยโถดันเก็บซะได้ ไงเอาสิไล่มา คาถาอะไรลูกหินเหรอ ลูกหินนี่ลูกหินโดนเข้าไปกระเด็นมา นี่ชอบขโมยทันเดอร์เฮมพาให้ชาวเมืองกำจัดดีไวบีดไม่ได้ มา ไล่มาไล่มาเหลือ1ดอกแล้ว ธนูอ่ะ นี่โดนไหม เรียบร้อยเอาปิ้ว เอา อะไรอีกเนี่ย มีวิชาลับอะไรอีกเนี่ยอ๋อหัวร้อนหัวร้อน วันขึ้นเป็นขบวนเชีย โอ้โหคราวนี้ ไม่ใช่แล้ว คราวนี้กะเอาให้ตายใช่ไหม เอานี่แน่กะเอาให้ตายเลยใช่ไหม เป็นไงเป็นไง เหมือนไหม มา ปล่อยมาอีกปล่อยมา เอาละนี่ เป็นไงท่านผู้นำที่แข็งแกร่ง
โอ้ยใครนะ โอ้ยใครจะคิดว่าฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ นายคิดจะให้ฉันยืนอยู่อย่างนี้มาถึงเมื่อไหร่ โอ้ยตอนนี้ฉันเริ่มอารมณ์เสียแล้วนะโอ้ยมันมาความเจ็บปวดอะไรกันเนี่ยฉันหาทางออกไม่ได้จริงๆต้องทำยังไงเนี่ย ฮะอ๋อฉันคิดออกแล้ว โอ้ย <laughs> ขำแบบมีเสมหะ <laughs> ฉันต้องเอาจริงเอาจังแล้วสินะ ฉันมีวิชาลับที่พ่อแม่ให้มาฉันจะทำลายแก <laughs> และนี่คือจุดจบเนี่ย <laughs> วิชานินจากะโปกะโปกะโปกะโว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  เอา มาแล้ว คิดว่ามันใหญ่ใช่ไหมล่ะ มันใหญ่จังใช่ไหม เป็นไงนายยังยืนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ไม่สำคัญ อีกไม่นาน นายจะหายไป และพ้นออกไปจากสายตาของฉัน เพราะมีเพียงผู้นำตระกูลเยก้าเท่านั้นที่สามารถใช้เทคนิคลับนี้ได้โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ย
มันเป็นอะไรของมัน
โอ้เจ้าคนขี้คลาน จะจำไว้นะ ตระกูลเยก้าจะตามติดนายไปจนสุดจุดสิ้นสุดไฮโล อ้าว
ตอนนี้ก็กล่องสมบัติออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูซิว่ามันมีอะไรอยู่
และนั่นก็คือ Thunder Hem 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 เอาละโอ้ย จบสักที
กว่าจะผ่าน เอาละครับ เดี๋ยวเราจะวาร์ปกลับไปที่ตัวเมืองนะครับ แล้วก็เป็นอัน จบคลิปนี้นะครับ แล้วพรุ่งนี้ถ้างานไม่ยุ่งนะครับ ผมก็จะพากย์ Resident Evil ลงไว้ให้ทุกคนได้รับชมนะครับ จากนั้นก็ต่อด้วย Dino Crisis นะครับ แหมงานเยอะแยะ เนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันยุ่งจริงๆนะครับ ต้องรีบหาตังค์นะครับ ก็เป็นอันสิ้นสุด EP นี้นะจ๊ะ ก็ตอนนี้ช่องของเรามีผู้ติดตาม 74 ท่านแล้วนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเลย น่าจะเพราะว่าคลิป ROV นะครับ และตอนนี้ทาง LeeonGame ขอตัดจบแบบละครไทยเลยนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย